สวัสดีค่ะ Sun Moon Light Love Reading นะคะ นี่เป็นความรักคนโสดธาตุดินนะคะ เป็นหัวข้อที่ผู้อ่านจัดทำให้ใหม่ตามคำเรียกร้องนะ รวบรวมจากเสียงครอบครัวเราส่วนใหญ่จึงจัดทำเป็นลักษณะคนโสดประจำธาตุสำหรับประจำ สิบสอง ราศีเปลี่ยนเป็น pick a card ให้ทุกเดือน New Love pick a card ทุกเดือนนะ แต่นี่เป็นคนโสดประจำธาตุดิน แล้วก็อยากจะขอนิดนึงว่าขอให้คอมเมนต์ว่าอยากที่จะให้มีลักษณะเนี้ยทุกเดือนไหมเราจะได้ทำให้นะคะ ตามความต้องการนะ ด้วยรักจากใจค่ะธาตุดินได้แก่ราศีพฤษภกันย์มังกรนะคะ พิเศษตรงที่ว่าคนโสดเวอร์ชั่นใหม่นี้นะคะ แยกไว้ให้เลยเหมือน สิบสอง ราศี แต่ว่าแยกเป็นแค่ สาม ประเด็นก็คือคนโสดประเด็นแรกคือคนที่เพิ่งมีคนคุย แล้วก็ประเด็นที่สอง คนคุยไม่ชัดเจน สาม โสดแบบโสดจริงๆ ไม่มีใครเลย โสดโสดโสดแบบนั้นเลยนะคะ ตามคำเรียกร้องค่ะยินดีนะ ผู้อ่านจัดสรรให้ลงตัวละ แล้วก็ให้ลงตัวกับเวลาด้วยนะ เอาล่ะ ทีนี้ฝากไว้นิดนึงว่าคอมเมนต์สิว่าชอบไหมนะ แยกไว้ให้เป็นแบบนี้ละ คนโสดก็อาจจะมีหลายลักษณะโสดใช่ไหมคะ เดี๋ยวเราเริ่มจากคนมีคนคุยก่อน คือเพิ่งเริ่มเริ่มสานต่อความสัมพันธ์ แล้วก็จะต่อด้วยคนคุยไม่ชัดเจน แล้วก็คนโสดแบบโสดสนิทยังไม่มีใครเลยนะคะ สามประเด็น สาม หัวข้อนะคะ ขอบคุณสำหรับ time stamp นะ เพราะแอดมินจริงๆก็ไม่ได้มีเวลาเยอะแหละ พวกเราเข้ามาทำกันด้วยใจจริงๆนะ channel นี้คือฟรีทุกอย่างจริงๆ ผู้อ่านก็ไม่ได้รับอ่านการ์ดส่วนตัวด้วยนะจ๊ะ เอาละทีนี้เดี๋ยวเรามาเริ่มกันจากหัวข้อแรก คนโสดธาตุดิน คนมีคนคุยเพิ่งเริ่มสานต่อความสัมพันธ์ เดี๋ยวเรามาดูกัน เอาละค่ะ ธาตุดินได้แก่ราศีพฤษภกันย์มังกร วันที่ประจำราศีนะอยู่ใต้คลิปนะ ครอบครัวเราจะทราบดีใช่ไหมคะ วันที่ประจำราศีธาตุดินพฤษภกันย์มังกรอยู่ใต้คลิป การอ่านเป็นการอ่านโดยรวมเรื่องราวอาจจะเป็นของคุณหรือไม่ใช่เลยก็ได้ time frame คลาดเคลื่อนสลับกันได้ vice versa ขอบคุณสำหรับกำลังใจ Subscribe ไลค์ แชร์ และกระดิ่ง ขอทราบคนโสดธาตุดิน คนเพิ่งจะเริ่มต้นสานสัมพันธ์ คนมีคนคุยค่ะ คนที่เพิ่งเริ่มต้นคุยกันนะ เดี๋ยวเรามาดูกันหน่อย Energy เขา Energy คุณภาพรวมหลวมๆ ไม่ต้องซีเรียสเพราะคุณเพิ่งคุยกันนะ ขอดู Energy ตัวคุณ Energy ตัวเขาและภาพรวมทั้งหมด ขอทราบคนโสดธาตุดิน คนที่มีคนคุยค่ะ โอเค ไหนดูซิดีดออกมาว่าตัวคุณเป็น High Priestess คุณเฝ้ามองความสัมพันธ์นี้แบบระมัดระวัง ขอดูตัวใครคนนั้นหน่อยดูซิเป็น The Moon พอๆกันนะคะ <laughs> อ่ะ ต่อ อือฮึ Queen of Swords Nine of Pentacles ค่ะ ขออีกหนึ่งใบ Four of Wands โอเค ไหนดูสิ ตัวคุณและตัวเขาคิดคล้ายกันนะคิดเหมือนกัน เพียงแต่ต่างฝ่ายต่างไม่ได้บอกให้กันและกันรู้ เท่าที่ผ่านมองดูนะ ตัวคุณคนนี้ที่คุณดิวอยู่ด้วยเนี่ยเขาก็ค่อนข้างระมัดระวังในความสัมพันธ์ครั้งนี้ แล้วก็พยายามเก็บทุกรายละเอียดในช่วงเวลาที่เริ่มต้นคุยกันอยู่เนี้ยต้องบอกว่าเพิ่งเริ่มต้นจริงๆนะ แต่ทีนี้เนี่ยคุณทั้งคู่มีความคาดหวังในใจคือต้องการหาคู่ชีวิตหาคู่แท้ Four of Wands ขึ้นตรงนี้มันเป็น energy ของ Soulmate ด้วย ดังนั้นคำว่า Soulmate อ่ะมันจะมี Soul Connection หมายถึงคิดเห็นตรงกันนะ ถ้าในเวลานี้คุณยังลังเลใจยังไม่แน่ใจในความสัมพันธ์และไม่กล้าบอกเขา เขาก็เหมือนกันกับคุณนะ เพราะเขาเป็น The Moon นะ เขาค่อนข้างกังวลในความสัมพันธ์นะ อาจจะเป็นคนที่ละเอียดอ่อนในความรู้สึกมากๆ ตัวคุณเองก็ระแวงระวังค่ะว่าเอ๊ะ เข้ามาเนี้ยตัวจริงหรือตัวหลอกนะ อาจจะหาหลายวิธีในการเช็คตัวคนคนนี้ก็เป็นไปได้นะ คนคนนี้ก็ซีเรียสในความสัมพันธ์พอสมควร ทีนี้ energy หลักนะคะออกมาบอกว่า Queen of Swords ในช่วงเวลานี้คุณและเขายังไม่ค่อยได้เปิดใจกันมากเท่าไหร่นะ หรือถ้าคุยก็คุยกันลักษณะอย่างเชิงดูท่าที คุยคำตอบคำแล้วก็เช็คส่องนะ ต่างฝ่ายต่างส่องดูกันและกันว่าคนคนนี้เป็นยังไงคำพูดตรงไหม เน้นเรื่องความซื่อสัตย์เป็นหลักระหว่างคุณกับเขานะคะ ทีนี้ Nine of Pentacles ความสัมพันธ์ครั้งนี้ค่อยเป็นค่อยไปแน่ๆล่ะ คุณอาจจะดีลกับชาวธาตุดินพฤษภกันมังกรแต่บอกเลยว่าคนคนนี้จะค่อยๆเป็นค่อยๆไป ค่อยๆดู ความสัมพันธ์นะไม่ได้พัฒนารวดเร็วนะคะ ตัวคุณเองก็รู้สึกว่ารับได้ ค่อยเป็นค่อยไปแต่ขอให้มั่นคงดีกว่านะแนวโน้มความสัมพันธ์คือคนคนนี้เขาโฟกัสที่คุณแหละแน่ๆแต่เขาไม่บอกคุณ แต่เขาจะค่อยๆดู ค่อยๆเรียนรู้ ค่อยๆศึกษาดูใจกันไปนะแบบ step by step เลยล่ะ King of Wands ตัวคุณเองก็อยากที่จะใช้เวลาพูดคุยกันให้มากกว่านี้ คุณค่อยๆเปิดใจมากกว่า ไม่ได้เปิดใจให้เขาซะทีเดียว Energy ของ King of Wands เนี่ยค่อนข้างจะมีความมั่นคงในความรู้สึก แล้วก็รักตัวเองมาก ดังนั้นตัวคุณจะระมัดระวังในความสัมพันธ์ครั้งนี้ คือค่อยๆพูด ค่อยๆจา ค่อยๆเรียนรู้ บทสรุปนะ ออกมาบอกคุณว่า Queen of Pentacles Energy ออกมาบอกว่าความสัมพันธ์ครั้งนี้มันเป็นไปลักษณะช้าๆ ค่อยเป็นค่อยไป แต่มันมีความมั่นคงนะ สามารถพัฒนาความสัมพันธ์ไปสู่จุดที่สามารถเป็นคนรักที่ดีให้กันและกันได้ แต่บอกเลยว่าต้องใช้เวลาเพราะว่าคุณทั้งคู่อะละเอียดอ่อนมากในความรู้สึกระมัดระวังมาก เรียกว่าระมัดระวังตัว แล้วก็ค่อยๆเปิดเผยใจทีละเล็กทีละน้อย อาจจะต้องใช้เวลาในการทำความรู้จักให้มีความสนิทสนมกันนะนะคะ ความสัมพันธ์มันก็จะพัฒนาแบบค่อยเป็นค่อยไป step by step ถามว่าคนนี้ใช้ได้ไหมใช้ได้ทีเดียว มี energy ของ soulmate นะ four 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 Pentacle และ four Wands เขาก็มีคนคนเดียวอะตอนนี้ถ้าถามว่าเขามีคนคุยไหม อาจจะมีมาบ้างแต่เขาโฟกัสที่คุณคนเดียว ตัวคุณก็โฟกัสที่เขา คุณทั้งคู่มีอะไรหลาย ๆ อย่างที่รู้สึกว่ามันตรงใจตรงไทยเพียงแต่ยังไม่ได้เปิดเผยความรู้สึก ใช้เวลานับจากนี้ สี่ เดือนขึ้นไปค่ะ ความสัมพันธ์จะพัฒนาดีวันดีคืนทีเดียว เอาล่ะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูคำแนะนำจาก Archangel และ Romance Angel กันหน่อยนะ Archangel มีอะไรอยากจะบอกเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ เอาล่ะ Dark Night of the Soul Archangel ออกมาบอกว่าในความสัมพันธ์ครั้งนี้มันจะต้องอาศัยเวลาในการที่จะทำให้คุณทั้งคู่เกิดความไว้วางใจในกันและกันมากยิ่งขึ้น และการสานต่อความสัมพันธ์ครั้งนี้มันก็จะเป็นความสัมพันธ์ในแบบที่คุณรู้สึกว่าใช้ได้ทีเดียวนะ ก็ไม่ได้ทำให้คุณรู้สึกผิดหวังแต่อย่างใด เพราะมันมี energy ของ soulmate connection แต่อย่าเพิ่งทึกทักนะ คุณจะต้องใช้เวลาผู้อ่านจะย้ำเสมอ เอาล่ะ Energy Romance Angel ออกมาบอกว่า let your friend help you และ new love คนคนนี้เป็นรักครั้งใหม่นะ คุณอาจจะต้องใช้เวลาในการเรียนรู้ อาจจะอาศัยความสัมพันธ์ให้มันเป็นไปในลักษณะที่เป็นเพื่อนกันไปก่อนก็ได้ค่ะ ค่อยๆเรียนรู้ดูใจกันไป สานสัมพันธ์จนกระทั่งสามารถกลายเป็นความรักที่ดีได้ คุณทั้งคู่มีเคมีอะไรบางอย่างที่ตรงกันนะ อย่างที่ผู้อ่านบอกอะคำว่า soulmate เนี่ยมันมี connection อยู่เขารู้สึกยังไงคุณก็รู้สึกอย่างนั้น ในเมื่อรู้แล้วว่าเป็นยังไงก็พัฒนาความสัมพันธ์ในแบบที่ซื่อสัตย์ชัดเจนและเป็นตัวตนของคุณจะดีกว่านะ แนวโน้มความสัมพันธ์เป็นไปในทิศทางที่ใช้ได้ทีเดียว เอาล่ะ เดี๋ยวเรามาต่อกันที่ เรามาต่อกันที่ คนคุยไม่ชัดเจนกันเลยค่ะ คนคุยสถานะไม่ชัดเจน อันไหนมาดูกันหน่อยนะ สถานะไม่ชัดเจนเป็นยังไงนะ คุณคนโสด ขอทราบสถานะ ไม่ชัดเจนธาตุดินค่ะ ขอทราบสถานะไม่ชัดเจนธาตุดิน เออ energy ตัวคุณค่อนข้างจะลังเล อยู่ในช่วงการพยายาม balance หรือการตัดสินใจเลือกนะ ตัวเขาเป็น The Moon อืม เหมือนคุณทั้งคู่เคยยุติความสัมพันธ์กันไปแล้ว ครั้งสองครั้ง อืม โอเค แนวโน้มดีทีเดียวนะ Four of Wands ว้าว หนึ่ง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  Twin Flames Six of Pentacles โอเคค่ะ ความสัมพันธ์ครั้งนี้ไม่ค่อย balance เท่าไหร่เนื่องจากก่อนหน้านี้คุณอาจจะเป็นฝ่าย take action ในความสัมพันธ์เยอะนะ คุณกำลังลังเลใจแล้วล่ะในกำลังมีคำถามในใจเกิดขึ้นว่าตกลงฉันควรจะ move on หรือว่าจะอยู่ตรงนี้เพื่อรอดูท่าทีว่าทุกอย่างมันจะมีแนวโน้มไปไปในทิศทางที่ดีขึ้นบ้างไหมอะไรประมาณนี้นะคะ ทีนี้ตัวเขาเป็น The Moon ค่ะในความสัมพันธ์ครั้งนี้มันเขามีความกลัวอะไรบางอย่างในความสัมพันธ์ครั้งนี้นะ Energy ออกมาบอกว่าเขาอาจจะต้องการเวลาอีกสักหน่อยในการที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ให้มันชัดเจนมากยิ่งขึ้น Uh, Energy เขาคงจะ take action ดีมากกว่าเดิมนะ เพราะว่าเขาเป็น Seven of Pentacles เขาจะ take action ดีมากยิ่งขึ้นกว่าเดิม อาจจะทำให้คุณรู้สึกว่าในช่วงเวลานี้คุณอาจจะให้โอกาสเขาอีกสักหน่อยหนึ่งนะคะ เพราะเขาจะเริ่ม take action ให้คุณได้เห็นความจริงใจอะไรบางอย่าง แต่ในขณะเดียวกัน Six of Pentacles ตัวคุณจะทำยังไงในเวลานี้ผู้อ่านมองดูว่านับจากนี้คุณจะหยุดการให้ซึ่งมันเยอะไป มันเยอะล้ำเส้นล้ำหน้าเกินกว่าความว่าไม่ชัดเจนนะคะผู้อ่านมองดูว่าคุณจะเริ่มมาโฟกัสที่ความรู้สึกที่แท้จริงของคุณว่าคุณต้องการอะไร คุณต้องการคนนี้แน่ๆใช่ไหม หรือคุณอยากที่จะเริ่มต้นใหม่อะไรประมาณนี้มากกว่า ทีนี้เนี่ย energy ก่อนหน้านี้นะเป็นเป็น Eight of Cups เนี่ยความสัมพันธ์มันอยู่ในช่วงของ on and off in and out หรือว่าดับดับติดติดอยู่ตลอดเวลา ซึ่งเป็นสิ่งที่ทำให้คุณลังเลใจแหละว่าตกลงจะไปต่อดีนะ หรือว่าจะอยู่รอดี คุณอาจจะคุยกับเขาในโซเชียลมีเดียนะ ความสัมพันธ์มันค่อนข้างจะ ติดติดดับดับพอสมควรนะ แล้วก็ในความสัมพันธ์ครั้งนี้ก่อนหน้านี้เหมือนบางบางท่านนะ ไม่คุณก็เขาอาจจะมีคนคุยด้วย นะ ตัวเขาเองเนี่ยก็อยู่ในช่วงของการที่ยังไม่แน่ใจ ยังไม่ตัดสินใจเลือกซะทีเดียว แต่เขาจะเริ่ม take action ให้คุณเห็นความชัดเจนมากยิ่งขึ้นว่าเขาเริ่มโฟกัสมาที่ตัวคุณนะ อยู่ใน step นี้ในเลเวลนี้นะคะ และตัวคุณเองก็จะตัดสินใจยุติการให้ซึ่งมันมากเกินไป ถ้าคุณยังคุยกันในโซเชียลมีเดียบอกเลยว่าคุณจะต้องรอคอยเวลาให้ได้เจอกันเยอะๆหน่อยนะสำหรับบางท่าน นี้ถ้าเป็นคนไทยด้วยกันนะคะ อาจจะได้คุยกันน้อย การพูดคุยน้อยค่ะ การสื่อสารไปคนละเส้นทาง คุณเริ่มลังเลใจแล้วที่จะ move on เขาก็มีเรื่องราวของคุณเต็มหัวไปหมดอยู่ในระหว่างของการตัดสินใจ แต่ว่าสิ่งที่เขาจะ take action นับจากนี้เขาจะเริ่ม take action อะไรบางอย่างให้คุณรู้สึกดีขึ้นมานิดนึง ให้คุณรู้สึกดีขึ้นมาหน่อย แต่คุณก็จะไม่ได้ take action กลับแล้วนะ เพราะก่อนหน้านี้คุณเป็นฝ่าย take action หรือว่าเป็นฝ่ายให้เยอะแล้วนะ แล้วก็คุณไม่ชอบลักษณะที่อยู่ๆดีสักพักแล้วก็เงียบไปอ่ะนะ สถานการณ์โดยรวมจะเป็นยังไงนับจากนี้มันคงจะดีขึ้นนะ เพราะเป็นเป็น King of Cup นั่นหมายความว่าเขาคงจะอยากให้คุณอยู่ต่อในความสัมพันธ์ครั้งนี้ แต่คุณอาจจะลังเลใจ ดังนั้นหน้าที่เขาคือนับจากนี้เขาจะพยายามพิสูจน์ตัวตนให้ชัดเจนกับคุณมากที่สุด จนคุณรู้สึกวางใจก็สามารถไปต่อในความสัมพันธ์ครั้งนี้ได้ ตัวคุณอาจจะมีใครใหม่เข้ามาคุยด้วยนะในช่วงเวลานี้ คุณอาจจะดีลกับชาวธาตุดินพฤษภกันย์มังกรด้วยกันเองนี่แหละ Energy ธาตุดินบนชาร์ตเยอะมากๆกับธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีน Energy ออกมาแนะนำว่าคุณไม่ควรปิดกั้นในความสัมพันธ์ครั้งใหม่ ถ้ามันทำให้คุณรู้สึกดี แต่กับคนคนนี้คุณก็จะต้องพิจารณาที่การกระทำว่า ถ้าเขาชัดเจนในระดับที่คุณรู้สึกว่ารับได้จริงๆนะ ความสัมพันธ์ครั้งนี้ก็สามารถที่จะพัฒนาประคับประคองไปต่อได้แบบ day by day one by one นะคะ วันนี้พรุ่งนี้ดูกันไปแต่อย่าคาดหวังเยอะ เพราะ Energy Twin Flame Soulmate ขึ้นมาแต่มันคู่กับ Two of Pentacles นะ นั่นหมายความว่าหนึ่งในนี้อาจจะเขาหรือคนใหม่ก็ได้ที่เป็น Soulmate ของคุณ ง่ายๆ นะคะ Soulmate คือคนที่ชัดเจนแต่ต้นจนจบนะ ฝากไว้เท่านี้ เอาล่ะ Archangel มีอะไรอยากที่จะบอกคุณ เดี๋ยวเรามาดูกัน Archangel มีอะไรอยากจะบอกคุณคะ เอาละมาแล้ว อืมสำคัญที่สุดคุณจะต้องต่อสู้เพื่อตัวคุณเอง เร็วนี้เร็วๆนี้คงจะมีการตัดสินใจอะไรบางอย่าง คุณอาจจะตัดสินใจทำอะไรบางอย่างเพื่อตัวคุณเอง แล้วมันทำให้คุณรู้สึกสบายใจ อาจจะตัดใครบางคนออกเพื่อเริ่มต้นใหม่ อาจจะเลือกทิศทางใหม่ในความสัมพันธ์ที่ทำให้คุณรู้สึกดีมากยิ่งขึ้นนะคะ ให้เลือกทำในสิ่งที่คุณรู้สึกสบายใจและให้เกียรติตัวคุณเอง Calling in your soulmate คุณต้องการ soulmate หน้าที่ของคุณคือภาวนาขอให้คุณได้เจอ soulmate และครั้งนี้จักรวาลส่งมาให้ละ หนึ่งในนี้คุณจะรู้ได้ว่าใครเป็น soulmate นั่นคือคนคนนี้จะต้องมี passion ในกันและกัน รู้สึกดีซึ่งกันและกัน เขาทำให้คุณรู้สึกว่าคุณเป็นที่หนึ่งอ่ะ คุณเป็นที่รักอ่ะ อะไรประมาณนี้ นั่นแหละคือคนที่ใช่ ฝากไว้เท่านี้ที่เหลือตัดสินใจเอาเองนะจ๊ะ เอาล่ะ เดี๋ยวเรามาต่อกันที่ สุดท้ายแล้วนะ หัวข้อคนโสด โสด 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 แอดมินบอกว่าให้ใช้คำนี้จะได้เข้าใจกันนะ โสด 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 โสดจริงๆ โสดแบบไม่มี ไม่มีนะ เอาล่ะ มาดูกันเลยจ้า ขอทราบความรัก สำหรับคนโสดธาตุดิน คนโสดที่ยังไม่มีใครเข้ามาในชีวิต ขอทราบความรักคนโสดธาตุดินที่ยังไม่มีใครเข้ามาในชีวิต ประจำเดือนตุลาคม สองพันยี่สิบ นะคะ คนโสด ธาตุดิน คนโสดธาตุดิน energy ของคุณประมาณว่า ฉันอยากอยู่คนเดียวไปก่อนได้ไหม อ่ะ ต่อเพราะเป็น Six of Swords น่ะ อืม ไม่ได้จ้ะ เพราะว่ามีหนุ่มหรือสาวธาตุน้ำวิ่งเข้ามาจ้ะ <laughs> น่ารักจัง เร็วๆนี้ด้วยจ้ะ อู้ Four Pentacles เหมือนคน อืม คนคนนี้น่าจะเป็นคนใกล้ตัวนะ เขาชอบคุณมากๆเลย แต่เขาไม่ได้บอกคุณ หรือคุณอาจจะเจอคนนี้ผ่านทางเว็บเดทได้สำหรับบางท่าน Energy สวยงาม งดงามค่ะ ว้าว เร็วๆนี้มีการเดินทางทำให้คุณทั้งคู่ได้เจอกันสำหรับบางท่าน คุณคนโสดให้ดูสิ แต่คุณยังลังเลใจอยู่ เอาล่ะ คนโสดตอนนี้บอกแล้วว่าคุณห่วงความเป็นโสด ตัวตัวตนคุณเนี่ย คุณห่วงความเป็นโสดมาก ความเป็นธาตุดินเยอะมาก แล้วคุณจะไม่ซี้ซั้วเลือกเอาคนที่ไม่ใช่เข้ามาในชีวิตนี่คือปณิธานแน่วแน่ของคุณเลยนะคนนี้ ทีนี้ Energy ออกมาบอกว่าแม้ว่าจะหนีคงจะไม่พ้นแล้วล่ะจ้ะ เพราะว่าคนนี้อาจจะไม่หนุ่มหรือสาวธาตุน้ำนะ พร้อมที่จะ offer love Energy ของ Ace of Cups มันคือการ offer offer หมายถึงโชว์อะ โชว์ความรู้สึกแบบชัดเจนเน้นๆเลยว่าฉันหรือผมชอบคุณนะ อยากจะได้คุณมาเป็นคนรัก อยากจะได้คุณมาเป็นคู่ชีวิตนะ อารมณ์อยู่ในห้วงเวลาที่เรียกว่าโรแมนติกเลยแหละ ถ้าคุณได้เจอกับคนคนนี้นะคะ มองดูว่าการเดินทางอ่ะหรือเว็บเดท บางท่านอยู่ในเว็บเดทประมาณ สามสี่ เดือน แล้วก็รู้สึกชิลๆ ไม่เป็นไรละ เจอก็เจอ ไม่เจอก็ฝึกภาษาไปอะไรประมาณนี้ ปรากฏว่าได้เจอจริงๆด้วยนะคะ แล้วคนคนนี้ค่อนข้างมาแรง คุณจะก้าวไปข้างหน้า พร้อมกับคนที่คุณตัดสินใจเลือกว่าเป็นคนที่ใช่ คุณตัดสินใจเลือก soulmate ดังนั้นใครที่ไม่ใช่เอจี้ออกมาบอกว่าคุณตัดออกทันที ก่อนหน้านี้อาจจะมีการเหมือนกับ fighting นะ บางท่านอาจจะเจอ scammer มาด้วยนะ Seven of Wands มีการตัดออกมาแล้วหลายราย เรียกได้ว่าไม่ตรงไม่ถูกพูดไม่เข้าหูบล็อกอะไรประมาณนี้สำหรับบางท่าน อ่ะ ทีนี้มาเริ่มใหม่ในช่วงตุลาคมนะนับจากนี้เป็นต้นไป คุณจะได้เจอ soulmate ว่า Energy Two of Cups ฝั่งเขาขึ้นโชว์เลยเห็นไหมคะ เนี่ยโชว์หลาเลยนะ เป็น headline นะ พิมพ์ใต้คลิปเลยกรี๊ด soulmate กันสนั่นเมือง <laughs> นะอ่ะล่ะ ส่วนตัวคุณจะทำยังไง รออย่างสวยๆ จ้า Energy บอกคุณเป็น Nine of Cups หมายถึง fulfilling นะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ ที่คุณเคยอธิษฐานก่อนหน้านี้ แล้วคุณก็อุตส่าห์เฝ้ารอ บางท่านรอเกิน สี่ เดือนด้วยซ้ำ แต่มันคุ้มค่าสำหรับการรอคอย เพราะคุณกำลังจะได้เจอคนคนนี้เข้ามาสู่ชีวิตคุณ เข้ามาพร้อมกับความรักเต็มเปี่ยม ความมั่นคงในความสัมพันธ์ นี่อาจจะเป็นคนใกล้ตัวหรือ หรือว่าคุณอยู่ในเว็บเดทเนี่ย แล้วก็ได้เจอคนคนนี้เข้ามา แบบนี้ที่คุณรู้สึกว่าเมื่อวานยังรู้สึกเฉยๆอยู่เลย วันนี้อ้าว มีใครบางคนเข้ามาทำให้ใจคุณเต้นแรงซะแล้ว Energy เป็นหนุ่มหรือสาวธาตุน้ำบนชาร์ตสูงมาก หรือไม่ก็ธาตุลม บอกเลยว่ารักครั้งนี้มันเป็นรักที่โรแมนติกนะ แล้วก็ Energy Soulmate ขึ้นแบบนี้นั่นหมายความว่าสามารถพัฒนาความสัมพันธ์ไปต่อได้ แล้วคนนี้อาจจะกลายเป็นรักแท้ เป็นรักที่ดีในชีวิตคุณด้วย หลังจากที่คุณก็ผ่านสมรภูมิ อารมณ์ความรักมาค่อนข้างเยอะ ดีใจด้วย เอาละ Archangel มีอะไรอยากจะบอกคุณบ้าง เดี๋ยวมาดูกัน Battle ค่ะ Energy ออกมาบอกว่ามันอาจจะเป็นช่วงเวลาที่คุณจะต้องต่อสู้กับความรู้สึกในใจของคุณค่อนข้างเยอะ แต่ในท้ายที่สุดนับจากนี้คุณจะสามารถหาคำตอบได้แล้วว่าคุณต้องการอะไร พอคุณเริ่มชัดเจนคุณหาคำตอบได้ คุณก็ calling your soulmate คุณมาทันที ตอนนี้ถ้ายังสับสนทำใจให้นิ่งๆ แล้วก็ถามหาคำตอบให้ได้ว่าคุณต้องการอะไร พอคุณนิ่งคุณรู้และคุณเรียนรู้คุณต้องการใครแบบไหน คุณดึงดูดคนแบบนั้นเข้ามา ซึ่งคนคนนี้มี energy soulmate นะ เพราะ Two of Cups เรารู้กันดีอยู่แล้วใช่ไหมคะ เป็นเมนของความรักเลยทีเดียว เอาละ Romance Angel ฮู้ ใครฝันอยากจะแต่งงาน อยากจะได้คู่ชีวิตถึงขั้นแต่งงานนะ กรี๊ดรัวๆกันได้เพราะนับจากนี้คุณจะได้เจอเขาหรือเธอคนนี้ Express your love go ahead and make the romantic is true ไปต่อเลยจ้า ไม่ต้องลังเลใจอะไรใดๆทั้งนั้นคนโสดคุณจะได้เจอรักแท้และโซเมตบอกว่าจะได้เจอก็ต้องเจอ ไม่ต้องไปสนว่าเมื่อไหร่ยังไงดีไหม เอาเป็นว่าได้เจอแน่ๆ จะมีเหตุการณ์อะไรบางอย่างที่นำพาให้คุณทั้งคู่ได้เจอกันค่ะ ช่วงเวลาที่สบายที่สุด พร้อมที่สุด คุณทั้งคู่ก็คงจะได้เจอกัน เป็นกำลังใจให้นะคะธาตุดิน ฝากคอมเมนต์ไว้ด้วยว่าอยากให้มีแบบเนี้ยนะคะ New version ต่อๆไปทุกเดือนไหม คนโสดธาตุดิน พบกันใหม่ในครั้งหน้า สวัสดีค่ะ